สวัสดีครับนักเรียนป .สาม วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเข้าสู่ระบบการสอบแล้วนะครับปฏิบัติประมาณสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะครับนักเรียน ดูทั้งซูมดูทั้งออนสมาร์ท ปฏิบัติสดๆนักเรียนจะได้คะแนนสูงสุดนะครับคนไหนส่งช้าคะแนนจะลดลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ การปั้นรูปลอยตัวหรือนูนต่ำหรือนูนสูงก็ได้เกี่ยวกับสวนไดโนเสาร์เงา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  อ่านักเรียนชมขั้นตอนนะครับ เนี่ยให้แม่นวดดินน้ำมันไม่ต้องให้มันชัดเจนสวยงามแต่ให้เป็นไดโนเสาร์อยู่ในสวนสวนไหนก็ได้นะครับไม่ต้องมาเป็นสวนที่ อ่าที่คุณครูทำนะครับนักเรียน อาจจะเป็นสวนดอกไม้สวนก้อนหิน ไดโนเสาร์อยู่สวนอวกาศอยู่สวน อะไรกันแล้วแต่ละครับอ่า แต่ให้เป็นไดโนเสาร์นะครับจุดประสงค์วันนี้นะครับเอาลองดูนะ อ้าวปล่อยนักเรียนมองและสังเกตการปฏิบัติของคุณครู อ่าต่อไปก็เป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งนะครับคุณครูใช้สีชมพูนักเรียนจะเล่นหลากสีก็ได้นะครับไม่ต้องมายึดตามแบบคุณครูนะครับ อ่าอันนี้เป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งนะครับเอ่อชื่อพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เราคงไม่ต้องไปจำนะครับนักเรียนก็ไปศึกษาเอาแล้วกัน นะ อ่าเติมเป็นสี่ขาปั้นเป็นตัวแผ่นแบบเดียวกัน แต่ดินน้ำมันชุดนี้อ่อนมากนะครับแล้วก็มาเสริมหัวอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้รูปลอยตัวแต่นักเรียนทำแบบกึ่งการ์ตูนก็ได้นะครับอ้าวนักเรียนชมเลยนะครับ
I got money on my.
วันนี้ใช้สีแดงนะครับเป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่งที่ยืนได้สองขานะครับแล้วจะมีหงอนอยู่บนหัวด้วยนักเรียนก็ไปเปิดดูเอาแล้วกันว่ามันชื่ออะไรนะครับ คุณครูก็ไม่เปิดหรอกให้เราไปศึกษาเอานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งเดี๋ยว เวลานักเรียนจะปั้นลงนะครับทำพื้นถ้าใครมีดินน้ำมันนิดเดียวหรือน้อยก็ไม่ต้องลองดินน้ำมันกับพื้นนะครับ หาจานหาถ้วยหาไม้แผ่นหา อะไรก็ได้ที่สามารถตั้งไดโนเสาร์แล้วก็ยกขึ้นมาโชว์ไปในภาพได้นะครับ อาจจะเป็นจานเป็นอะไรก็ได้หรือบางคนมีดินน้ำมันน้อยก็ปั้นเล็กนิดเดียวบางคนมีดินน้ำมันเยอะปั้นเยอะเอาสามารถใช้ดินน้ำมันเก่ามาปฏิบัติได้นะครับ ปฏิบัติได้อันนี้อีกพันนะครับใช้สีฟ้าพันนี้คุณครูจะเอาปั้นเป็นเส้นเสริมเข้าไปนะครับใช้ตะเกียบหรือใช้เครื่องมือช่วยนะครับเอ่ออันนี้ไปเร็วเลยนะครับสปีดให้เรา คือไม่อยากให้เรามาลองคุณครูมากเลยสังเกตเองนะครับพันนี้นะครับ ปั้นเป็นแหลมๆแล้วก็สอดสอดสอดเข้าไปนะครับให้เราศึกษาเอา เดี๋ยวคุณครูก็จะไปสาธิตอยู่ใน อ่าอยู่ในอ่าซูมอ่าซูมของวันที่สี่ตุลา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 นะครับ อ่านี่อีกพันหนึ่งอันนี้ผอมหน่อยอันนี้อาจจะเป็นลูกอ่าเป็นลูกนะครับ อ่าพันเล็กๆมีจะงอยไหมมีมีครีบด้านหลัง อ่าอันนี้พันเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ธรรมดานะคุณครูใช้สีเขียว แล้วก็ใช้ แผ่นใสถ้าเรามีบัตรประชาชนก็เอามาทำได้แล้วครับแล้วก็ใส่ลวดลายเข้าไปจุดๆเล็กๆอันนี้ผสมสีหน่อยความจริงสามารถทำได้มากกว่านี้นะครับเพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ก็เลยเอาเบาๆหน่อยนี่ก็อีกพันหนึ่ง เป็นพันสี ไม่รู้ว่าครูใช้สีน้ำตาลนะครับ อ่านักเรียนสังเกตเองอ่าถ้าทางจะมีหนามหรือเปล่าเนาะพันนี้ อ่าเนี่ยนักเรียนปั้นยาวทีเดียวเลยนะครับไปอย่างเร็วนักเรียนก็ทำได้อ้าวไม่ให้ดูเลยอ่านี่วางเป็นแผงให้ดูแล้วครับนี่ยกเป็นแผงเลยแล้วก็ไปใหม่ อ้าวคราวนี้เอาสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่าพันนี้จะเป็นครอบครัวแล้วนะครับสามตัวแม่พ่อลูก อ่าอะไรนะที่เป็นหนอกๆน้ำหนามอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้เป็นการเติมให้หน้ามันบวมอ้วนหน่อยโดยการเสริมดินน้ำมันเข้าไปนะครับนักเรียนสังเกตดูการปั้นก็แล้วกันเป็นการเสริมเข้าไป จะทำให้ดูแล้วมีมิติเกิดขึ้นนะครับไปอย่างเร็วก็แล้วกัน เดี๋ยวไปดูตอนที่คุณครูทำให้ดูสดๆนั่นแหละจะทำช้าๆให้ดูนะครับ ดูตอนสดๆอันนี้ก็แบบช้าๆให้ดูซะก่อนเอาศึกษาต่อไปพูดมากเด็กรำคาญมั้งเนี่ย อ่ามาถึงตรงนี้แล้ว นี่ไง แล้วก็มีเจ้าตัวเล็กหลังเป็นหนาม อันนี้จะอยู่ในครอบครัวเลยนะครับ อ่าอย่าลืมนะตัดเล็บก่อนทำนะอันนี้ทำเป็นพื้นครับถ้าไม่มีแผ่นไม้ก็ใช้กล่องไอติมหรือกล่องอะไรก็ได้เป็นพลาสติกที่เป็นแผ่นนะครับอันนี้วางเอาไว้แล้วเอาเจ้าสามตัวมาวางไว้นี่ไงเป็นสวนไดโนเสาร์แล้วพันหลังมีหนามนะครับหลังมีหนาม แล้วอันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับเป็น อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าตัวเล็กๆเขาเรียกว่าอะไรนะ raptor อ่า raptor แต่คุณคุณจะทำแค่ครึ่งตัวก็พอแล้วให้เราสังเกตเองนะครับ นะ raptor อันนี้ทำแบบมิติเลยอันนี้ทำแบบเด็กป สี่ ห้า หกแต่ทำให้เด็กป สาม ดูนะครับเผื่อนักเรียนมีแววจะไปทำได้นะครับ อ่าอันนี้ขอทำสักครึ่งตัวเพราะว่าไม่อยากให้เกินเวลามาก ไม่อยากให้เกินสิบกว่านาทีตัวนี้ก็คาดว่าบันทึกเทปนี้ต้องเป็นสิบนาทีกว่าๆแน่นอนนะครับ อ้าวชมเลย ถ้าทางจะฟังเพลงมันเลยนะเนี่ยปล่อยให้ดูนะครับทำครึ่งตัวนะครับนักเรียน raptor ที่มีเล็บสามเล็บอันนี้ทำหยาบๆเฉยๆนะครับอันนี้หยาบๆก็ยังไม่เอาเต็มที่ถ้าเต็มที่ต้องมีการเสริมเหล็กใครไม่ทำตัวลอยตัวก็ทำเป็นนูนสูงหรือนูนต่ำก็ได้นะครับทำเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็ปั้นดินน้ำมันเนี่ยทำเป็นรูปแนวนอนลงไปก็จะกลายเป็นรูปนูนสูงนูนต่ำอันนี้ทำเป็นไดโนเสาร์สองตัวสวนไดโนเสาร์เล็กๆทำแบนๆแล้ววางเอาไว้นะครับใช้สีดำ นักเรียนก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับส่งนะครับแต่ถ้าทำได้มีรายละเอียดเยอะคะแนนสูงนะ อ่านักเรียนสังเกตเลย
Never gonna give you up. Never gonna Let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna let you go.
เนี่ยตัวลูกมาแล้วครับมาติดเอาไว้เสริมเข้าไปกดธรรมดาเนี่ยแต่อย่าให้รูปออกยื่นออกมาจากพื้นนะครับเพราะว่าเป็นรูปนูนสูงหรือนูนต่ำนะครับ ไม่ใช่ลอยตัวถ้าลอยตัวจะเห็นรอบด้านถ้านูนสูงนูนต่ำจะเห็นแค่ด้านหน้าและด้านข้างด้านหลังจะมองไม่เห็นนะครับเวลาเรียนปฏิบัตินะครับหากระดาษเศษเนี่ยมาถูมือตอนที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ล้างน้ำยาล้างจานนะครับดินน้ำมันจะหลุดออกมาจากมือของพวกเราเองเลยนะครับ อันนี้หาอุปกรณ์ต่างๆมาทำให้เป็นลวดลายนะครับก็ทำให้ เจ้าไดโนเสาร์เนี่ยเด่นชัดขึ้นมานะครับแล้วแต่เด็กจะทำนะครับ เวลาเรียนทำเนี่ยอย่าลืมเอากระดาษถูมือใช้น้ำยาล้างมือก่อนนะครับสวัสดีครับ